ขอต้อนรับเข้าสู่งานนี้ครับกับ สองพันสิบสาม Kim Kibum Memory of Love Fan Meeting in Bangkok นี่คือครั้งแรกและเป็นครั้งแรกที่จัดขึ้นในประเทศไทยด้วยนะครับ น้องๆทุกคนโชคดีมาก เมื่อกี้เปิดตัวบอกเลย สี่ ปีหลายปีแล้วที่เราไม่ได้ฟังคิมคิบอมร้องเพลง เมื่อกี้ฟินไหม ชอบไหม พอหรือยัง ถ้ายังไม่พอขอเสียงกรี๊ดกับคิมคิบอมครับ โอเค เจยองครับ เดี๋ยวเราให้คิมคิบอมแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการกับน้องๆที่อยู่ในฮอลล์นี้กันสักหน่อยหนึ่งดีกว่า
아, 안녕하세요. สวัสดี คิดถึงมากๆ
วันนี้เนื่องจากว่าเวทีเราใหญ่มาก อยากให้คิมคิบอมโบกมือทักทายฝั่งซ้ายหน่อยได้ไหม
왼 쪽에 손 한번 흔들어 주세요.
<laughs> ฝั่งฝั่งขวาอีกสักทีได้ไหมครับ
오른쪽에 도요.
คิดถึงไหม อยากให้ใจยองต้องบอกคิมคิบอมสักนิดนึงครับว่าตลอดระยะเวลาหลายปีที่ไม่ได้เจอกันมาเนี่ย น้องๆ ไม่ว่าจะเป็นแฟนๆ ไม่ว่าจะเป็นน้องๆที่เป็น ELF หรือว่าจะเป็นใครก็ตามแต่ทุกคนกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยครับไม่ได้เจอเขา เพราะฉะนั้นน้องๆครับ เรามากล่าวทักทายคิมคิบอมกลับกันบ้างดีกว่าว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีครับนะครับหนึ่งสองสามเนี่ยโอเคสี่ปีแล้วคิบอมครับไม่ได้มาที่นี่ คิดถึงเมืองไทยแค่ไหนครับ
많이 그리웠습니다. 그래도 그냥 태국에 너무 오고 싶었고 여러분들에 대한 추억이 저한텐 항상 이렇게 반겨주시고 이 열정적인 모습만 기억에 남아서 어, 다시 한번 그걸 느껴보고 싶다. 그래서 빨리 태국에 오고 싶었지만 예, 상황이 좀 힘들었던 부분, 그래서 그 점 많이 죄송스럽고요. 어, 이제 이번부터는 태국에 좀 더 많이 올 수 있는 그런 시간이 갖도록 하겠습니다.
อย่างนี้สี่ปีเมื่อวันนี้เมื่อสี่ปีที่แล้วแจยองคือวันที่วันสุดท้ายที่เขาได้มาที่เมืองไทย เพราะฉะนั้นอยากรู้เหลือเกินว่าเมื่อสี่ปีที่แล้วเขายังจำความทรงจำอะไรดีๆที่เมืองไทยได้บ้างไหม
우선 가장 기억에 남는 건 항상 공항에 올 때마다 이 느끼는 그 팬분들의 열정 많이 반겨주시고 그것이 가장 기억에 남는 것 같아요. 어디를 가도 이렇게 항상 따라다녀 주시니까 계속 사랑받는 기분이 들어서 음, 항상 좋은 에너지를 받, 받는 힘들 때마다 태국에 와야겠어요.
ตายโอเค ประเทศไทยต้องยอมรับประเทศไทย คือผมเพิ่งไปเกาหลีกลับมาที่นู่นยังอุณหภูมิศูนย์องศาลบสามลบสองอยู่เลย ถามเขาว่าเขามาเจออากาศร้อนๆที่ประเทศไทยเนี่ยเขาปรับตัวอย่างไรบ้าง
일단 저는 여름에 태어났어요. 팔월에 태어나서 사자자리고 어, 더위를 많이 타진 않습니다. 추위를 좀 많이 타고요.
งั้นอย่างนี้ช่วงที่เกาหลีหิมะตกหนาวๆบอกเขาย้ายมาอยู่เมืองไทยช่วงนั้นได้นะ
좋죠.
โอเค มาถึงงานแฟนมีตติ้งดีกว่าแจยองครับ นี่คืองานแฟนมีตติ้งครั้งแรกที่เกิดขึ้นที่ประเทศไทย แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นตั้งแต่แบบคิบอมจัดแฟนมีตติ้งมา ถามเขาหน่อยครับว่ารู้สึกไงกับงานนี้ที่เป็นของเขาครั้งแรกคนเดียวแบบนี้บ้าง
어, 우선 여기 무대 올라오기 전에 많이 떨었어요. 저는 안 떨 줄 알았는데 어, 이 일을 이제 한 지가 제가 거의 십 년이 돼가지고 아직도 떨릴까에 대한 생각을 어젯밤에 자기 전에 했었어요. 근데 막상 무대 올라오려고 하니까 떨리더라고요. 어, 이런 감정 느끼게 해주셔서 너무 감사드리고 또 첫 팬미팅이다 보니까 지금 여기 계신 분들 모두 제 인생에 가장 깊이 기억에 남지 않을까에 대한 생각도 들고 그렇습니다.
อาจารย์
그래서 오늘 그런 거 다 필요 없고 오늘은 그냥 여자, 여자친구하고 데이트한다 생각하고 왔다고.
เพราะฉะนั้นคิบอมครับ ได้ข่าวว่าคุณคิบอมมีฉายาที่ค่อนข้างจะแบบว่าเฟี้ยวฟ้าวมากในเมืองไทย คือฉายาที่มีชื่อว่า Smile Killer ถามว่าเขารู้หรือเปล่า
알고 계셨나요? 알고 계셨나요?
เดี๋ยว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 แป๊บนึงโอเคโอเค
잠시만요.
นี่นี่ทุกทีเนี่ยจะยิ้มแบบไม่ตั้งใจ แต่คราวนี้จะให้เขาตั้งใจหนึ่งทีเบาๆ บอกเขาอย่าเพิ่งยิ้มก่อนเดี๋ยวนับหนึ่งสองสาม
하나 둘 셋 해드릴게요.